สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะ แบตเตอรี่ notebook เก่ามือสอง ที่มีขายกันอยู่ในแอปส้มนะ ตัวนี้ที่สั่งมาเป็น Dell 6 เซลล์นะ แต่ว่าวอยจะเป็น Acer นะ แต่ว่า ตัวสกรีนตรงนี้เป็นของยี่ห้อ Dell Corporation นะที่ China ที่จีน ก็ ทาง Dell น่าจะ supply ตัวแบตเตอรี่ให้กับ notebook Acer นะครับ ก็เลยมีเป็นแบบนี้ ก็อันนี้แกะไปแล้วยังไม่ได้เอาออกก็คือมีอยู่ทั้งหมด 6 เซลล์ภายใน สีฟ้าๆตรงนี้ ก็เดี๋ยวแกะก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมา test ความจุให้ดูว่า ซื้อของมาราคานี้ อันนี้ทั้งหมดประมาณ ราคา 50 บาท ดูว่า มันจะยังใช้ได้อยู่ไหม นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเตรียมทดสอบก่อน เอาละครับ หลังจากที่แกะออกมา เนาะ6เซลล์ มี BMS ด้วยทิ้งไปแล้ว อันนี้คือฝาครอบมัน ก็ทิ้งเหมือนกัน ตัวนี้ เป็นแบตเตอรี่ 18650 6 เซลล์ สภาพภายในคือ เทปกาวหมดสภาพแล้วฮะ กาวเหนียวติดเยิ้มไปหมด ก็เดี๋ยวถ้าเกิดทดสอบแล้ว ความจุยังเหลืออยู่ใช้งานได้อยู่ในเกณฑ์ก็ เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง มีอยู่ก้อนหนึ่งสภาพสนิมกินซะด้วย ก็เดี๋ยวลองดู ว่ามันยังมีชีวิตอยู่ไหม โดยใช้เครื่อง test ความจุตัวนี้นะครับ เครื่อง test ความจุตัวนี้น่าจะมีคนรีวิวไปแล้ว เยอะเลย ใช้ไฟ supply 5 โวลต์ใช้จากUSB ของมือถือได้เลยสายชาร์จมือถือ ต้องใช้ 2 เส้นนะ เพราะว่า 2 ก้อนนี้ก็คือ supply ด้วยเส้นนี้นะ แล้วก็ 2 ก้อนนี้ supply ด้วยเส้นนี้มาทดสอบก้อนแรกก่อนเลย ไหนก็บวกอันนี้ทางบวกนะ อันนี้ลบ โอเค ลองดูว่า มันยังมีไฟเหลืออยู่ไหม 3.64 โอเค แสดงว่ายังไม่ตายนะ ยังไม่ตายนะ อีกก้อนหนึ่ง ก็ขอให้มันใช้ได้นะ เซลล์ที่2 3.73ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตาย ใช้ได้อยู่ เซลล์ที่3 3.73ยังไม่ตายครับใช้ได้ ทีนี้เหลืออย่างเดียวคือความจุ ว่ามันจะเหลือให้เราเอาไว้ใช้ได้สักเท่าไหร่นะ เข้ายากมากอะ เซลล์ที่ 4 ขึ้นไหม 3.64 โอเค เดี๋ยวมาตรวจสภาพ ของแต่ละเซลล์ก่อนนะ เซลล์ที่ 1 นะ ความแรงดันอยู่ที่ 3.64 โวลต์ มีความต้านทานภายในอยู่ที่ 41 มิลลิโอห์ม ก็ถือว่าไม่เยอะนะ เซลล์ที่ 2 3.73 43 มิลลิโอห์ม เซลล์ที่ 3 3.73 43 มิลลิโอห์ม เซลล์ที่ 4 นะ 3.64 40 มิลลิโอห์ม ความต้านทานภายในถือว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยอะ41 43 43 แล้วก็ 40โอเค งั้นเดี๋ยวจะเริ่มทำการ test เซลล์ที่ 1 ก่อน คือเราจะตั้ง concept ในการ test ก็คือตัวเครื่องมันจะชาร์จจนเต็ม เต็มก็คือ 4.2 โวลต์ก่อน หลังจากมันเต็มแล้ว มันจะ discharge ด้วย rate 1 แอมป์ discharge จนกระทั่งถึงจุด ที่เราจะตั้งไว้ว่าจะให้มัน cut off ที่กี่โวลต์ ถ้าอย่าง ตัวนี้ มันเป็นลิเธียมไอออน ค่า nominal voltage มันคือ 3.7 งั้นผมจะลองตั้งไว้ สัก 3.2 โวลต์แล้วกัน ให้มันตัด นะ ก็คือเราก็เลื่อนมาที่ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้คือเป็นการตั้งว่า เป็น auto นะ auto คือชาร์จแล้วก็ discharge แล้วก็วัดความจุ ก็กดตรงนี้เลื่อนลงมาเป็น ตรงที่เป็น 3 โวลต์ตรงนี้ กดเพิ่มไปเป็น 3.2 โอเค แล้วก็มาก็เลื่อนเป็นเซลล์ที่ 2 เราก็ตั้งเหมือนกัน ก็คือ 3.2 เซลล์ที่ 3 3.2 นะ เซลล์ที่ 4 3.2 โอเค ทั้งหมดพร้อมแล้วนะ ก็เริ่มทำการ test เลยโดยการกดปุ่มนี้ เซลล์ที่ 1 สตาร์ท โอเค พัดลมทำงานแล้วก็ชาร์จแล้ว แล้วก็ขยับมาเซลล์ที่ 2 สตาร์ท เซลล์ที่ 3 สตาร์ท เซลล์ที่ 4 สตาร์ท อ๋อโอเค ตอนนี้เริ่มทำงานแล้ว มันจะชาร์จอยู่ที่ 1 แอมป์ แต่ว่าอาจจะไม่เต็ม 1 แอมป์นะ ขึ้นอยู่กับความต้านทานภายในมันด้วยนะ ใน 1 แอมป์ อันนี้ได้ 0.7 0.8 ก็หลังจากนี้เดี๋ยวรอดูผลว่าความจุสุดท้ายมันจะเหลือเท่าไหร่ ให้เราเอาไปใช้งานได้หรือเปล่า คุ้มหรือเปล่า ทั้งหมดนี้ 6 ก้อนซื้อมาเป็นของเก่านะ ราคา 58 บาท ก็เฉลี่ยก้อนละ 10 บาท มาดูผลการทดสอบทั้ง 4 เซลล์นะครับ จริงๆทิ้งไว้ทั้งคืนเลย แต่ว่ามีอยู่ 2 เซลล์นี้นะ เพิ่งจะเสร็จไปเซลล์หนึ่งแล้วก็อีกเซลล์หนึ่งกำลังชาร์จกลับอยู่ยังไม่เสร็จ สาเหตุคือผมถอดตัวสายตรงนี้เอาไปชาร์จมือถือเมื่อคืนนะ ก็เลยไม่ได้ test ต่อ มาดูข้อสรุปของเซลล์ทั้ง 4 เซลล์ว่าเป็นยังไงนะ อันแรกคือเซลล์ที่ 1 นะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยน cut off voltage เป็น 3.4 โวลต์นะ เพราะว่าตอนแรกตั้งไว้ 3.2 แล้วมันดูแล้วมันต่ำเกินจากการใช้งานจริงๆ ที่ควรจะเป็นนะครับ อันนี้เป็น 3.4 โวลต์นะ cut off ก็เซลล์ที่ 1 นะ ความต้านทานภายใน 41 มิลลิโอห์ม ความจุที่ได้ก็คือ 2123 มิลลิแอมป์ก็คือ 2.123 แอมป์ ส่วนเซลล์ที่ 2 เซลล์ที่ 2 ตอนนี้กำลังชาร์จกลับอยู่ให้เต็ม 4.2 นะ อีกนิดเดียว ตัวนี้ได้ 2.109 แอมป์นะครับ มาบรรทัดถัดมาที่บอกว่าเป็นมิลลิวัตต์อันนั้นคือมันคำนวณจากความจุให้ว่าตัวนี้มีความจุอยู่เท่าไหร่ก็คือ 7.749 วัตต์ 7,749 มิลลิวัตต์ตรงนั้นนะฮะ ความจุแล้วก็ความต้านทานภายใน 43 มิลลิโอห์มใกล้เคียงกับตัวนี้ เซลล์ที่ 3 ส่วนเซลล์ที่ 3 ตัวนี้ความจุ 2.137 แอมป์ 7,830 มิลลิวัตต์นะครับ ความต้านทานภายใน 43 มิลลิโอห์มนะฮะ ส่วนเซลล์ที่ 4 อยู่ที่ 2.064 แอมป์ 7,618 มิลลิวัตต์ แล้วก็ความต้านทานภายใน 40 มิลลิโอห์ม ก็สรุป ทั้ง 4 เซลล์ ได้ความจุประมาณ 2 แอมป์ คร่าวๆคือ 2 แอมป์ แล้วก็ แบตซัมซุงไม่ใช่ครับแบต Acer ตัวนี้ ที่ว่า supply โดย Dell ตัวนี้ ที่ข้างแพ็กเกจมันจะเขียนไว้ว่า 65 วัตต์ 65 วัตต์หมายความว่า 6 ก้อน 65 วัตต์ ซึ่งผมลองคำนวณออกมาแล้ว ถ้าตามสเปค 65 วัตต์จริงๆ ความจุมันก็คือก้อนละ 3 แอมป์ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้หลังจากที่มันเป็นของเก่า ความจุมันคงเหลืออยู่ที่ 2 แอมป์ประมาณ 2 แอมป์ ก็ถือว่า เอาไปใช้งานได้อยู่ ไม่น้อยจนเกินไป แล้วก็เทียบกับ ราคาต่อก้อนประมาณก้อนละ 10 บาท ถือว่า คุ้มกว่าไปซื้อ ของใหม่จีนไอ้ก้อนสีฟ้าๆอะไรที่มันชอบโฆษณาเป็น 9,000 มิลลิแอมป์ 90,000 มิลลิแอมป์อะไรพวกนั้น ซึ่งไอ้พวกนั้นจริงๆ คือผมเคย test แล้ว มีอยู่ประมาณ 0.5 แอมป์ทั้งนั้นเลย ไม่เคยเกินจากนี้ ก็สรุป จบที่ตรงนี้ ก็คุ้มดีถ้าเกิดจะซื้อ เอาไป ใช้งานนะ แต่ว่า ก็ต้องยอมทำใจว่ามันเป็นของเก่า แล้วก็วัดดวงด้วย เพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมเคยซื้อมาแพ็คหนึ่งแล้ว มันใช้ไม่ได้เลยสักก้อนก็มี อันนั้นคือแล้วแต่ดวงเลยครับ ก็ขอบคุณครับ